แล้วแต่ มื้อกลางวันน่ะ อาหารมาแบบถี่มากจนแบบ จริงๆมันก็เป็นเวลานะคะทุกคนแบบว่าเช้ากลางวันเย็นแต่ว่าพอกักตัวเราไม่ได้ทำอะไรไง เหมือนแบบกินแล้วนอนกินแล้วนอน <laughs> นี่น้ำก็ยังไม่อาบด้วยเดี๋ยวมาลองชิมกัน ตัวนี้คือเต้าหู้ เหมือนเคลือบซีอิ๊วรสชาติก็โอเคนะ แล้วก็มีผัดผักก็จะมีถั่วงอกแครอทแล้วก็อะไรอะ ผักกาดปะ รสชาติกลางๆเลยส่วนนี้คือแตงกวา แล้วก็มีหัวไชเท้า แครอท ปลาชุบแป้งทอดแล้วก็มีไก่แบบชิ้นใหญ่มาก ข้าวก็คืออารมณ์เหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยนะเหนียวแบบมันเป็นก้อนมันใช้ตะเกียบกินได้เลยอะนี่คือสิ่งที่เราพกมานะคะทุกคน แบบของมันต้องมีอะไรอย่างนี้ เป็นไชเท้าดองนะ รสชาติโอเคเลยก็คือเรามาถึงนี่นะ ก็ช่วงประมาณ ตี 3:30นะคะเพราะว่าเราลงที่สนามบินไทเปกี่โมงนะจำไม่ได้ 3 ทุ่มกับ 4 ทุ่มประมาณเนี้ยเสร็จแล้วมันก็ต้องตรวจนั่นตรวจนี่ตรวจนี่ตรวจนั่นใช่ปะ ก็คือกินเวลาไปนานมาก จนได้ออกจากสนามบินนะ ออกจากสนามบินแล้วก็มาขึ้นรถบัส แต่ว่าที่นี่คือเขา save เรื่องโควิดมากเลยนะ ตอนที่ขึ้นรถบัสก็คือ แยกนะ แบบว่านั่งห่างกันนะ เว้นระยะ เขาก็คงป้องกันอะไรประมาณเนี้ย คือเราก็กินข้าวแล้วก่อนมันจะย่อยก่อนจะได้นอนใช่ปะ ก็คือตี 4:30พอตี 4:30ปุ๊บ คือนอนหลับไปตื่นเช้ามาประมาณ 6-7 โมงอะเวลาที่เนี่ยมันต่างกัน1 ชั่วโมงเนาะกับที่ไทย เขาก็จะให้เราวัดอุณหภูมิอะส่งให้เขาว่าแบบเราปกติไหมหรือว่ามีอาการอะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ย พอส่งให้แล้วก็คือกินข้าวค่ะทุกคน <laughs> กินข้าวเช้าอีก พอกินข้าวเช้าอีก ผ่านไปไม่นาน ก็คือกินข้าวเที่ยง มันยังแบบไม่สดชื่นนะทุกคนก็คือกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวรสชาติก็คือแบบเหมือนคนไทยเลยคือไม่ได้แย่ ก็ไม่รู้นะ คือบางคนก็บอกว่ามันรสชาติไม่โอเคอะไรเงี้ยจืดมากแต่สำหรับเขาเขากินได้นะ แต่ในทุกมื้ออาหารอ่ะ เขาก็จะมีผักมาให้ เหมือนเขาก็ รักสุขภาพนะบางคนว่ามาอยู่ Taiwan นะจะผอมแน่เพราะว่ากินอะไรไม่ได้ใช่ปะ เขาว่าไม่จริงอะ เพราะว่าเขาแหละจะอ้วนแน่กินทุกอย่างแล้วก็กินได้กินแบบอร่อยด้วย <laughs> กักตัวที่ Taiwan อะ7 วัน มาตรการของเขาก็คือห้ามออกจากห้องเลย ห้ามเดินออกไปแบบห้ามก้าวออกจากห้อง ถ้าก้าวออกจากห้องก็คือเสีย100,000อะ ซึ่งเป็นแสนของ Taiwan นะเอาง่ายว่าห้ามออกเลย เขาก็จะมีเวลานะ มีเวลาเอาข้าวมาให้ น้ำให้หนึ่งแพ็คใหญ่ๆเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดู แล้วก็ มีเวลาเก็บขยะทิ้งขยะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ ATK มาด้วย2 อันเพื่อตรวจ เผื่อแบบว่าเรามีอาการที่แบบไม่ดีแล้วก็ตรวจเลยอะไรเงี้ย ไก่ทอดเขาก็คือแบบ ฉ่ำไม่ไหว ถ้าได้ซอสมะเขือเทศคือจะเลิศก็จะห้ามแบบเอาเนื้อสัตว์เข้ามาในประเทศเขานะ โดยเฉพาะเนื้อหมูอะไรเงี้ย ก่อให้เกิดโรคอะไรสักอย่างหมูมันมีเชื้ออะไรนี่แหละจำไม่ได้ละ ผลไม้อะไรเงี้ยห้ามมาเข้า ถ้าเข้ามาคือปรับเยอะ ปรับหลายหมื่น แล้วก็การจราจรก็คือเขาจะนิยมแบบว่าเหมือนขี่จักรยานแล้วก็จักรยานไฟฟ้าใช่ปะ แต่โทษของการขี่จักรยานก็คือแบบถ้าเมาแล้วขับก็คือปรับอะ ประมาณ60,000หรือเปล่าเนี่ยแหละ ชนคนตายก็คือเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบขี่จักรยานนะคะยังขนาดนี้ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์คือตายไปเลย เป็นลูกอีสานอะเดินทางอะ ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านก็คือจะเป็นห่วงหนักมาก จะให้ทุกคนดู นี่ อันแล้วคือดูฉันซื้อข้อมือมาแบบว่า เหมาะที่จะใส่ฟุ้งฟิงสุดๆ และดูสิ่งที่ญาติผู้ใหญ่ฉันทำ แต่ก็นะทุกคนมันเป็นความเชื่อเนาะใน3วันเราก็ต้องใส่ไปก่อนอะไรเงี้ย ไปแล้วเดี๋ยวอัปเดตตอนเย็น มาทุกคนนี่ก็เป็นข้าวเย็นนะ ดูนี่เป็นแบบนี้ น่ากินอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นปลาซาบะ น่าจะเป็นในส่วนของปลาซาบะย่าง แต่คล้ายๆกับปลาทู หรือปลาทูอ่ะปลาทูบ้านเขาอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองชิม ส่วนตัวนี้เป็นไข่ม้วน อันนี้น่าจะเป็น ไชเท้าต้ม แล้วก็แครอทต้ม อันนี้อะไรอ่ะ อะไรสักอย่างสีขาวๆ หน่อไม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็มันผักเนี่ย ข้าวคลุกปลาทูบ้านเรา น้ำพริกกะปิต้องเข้าอ่ะ มันคือปลาทูทุกคน สิ่งที่เตรียมมาจากเมืองไทย ในที่สุด มันก็ต้องได้ใช้ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ ยังไม่เคยกินเลยอ่ะ แซ่บนะว่าไม่ได้ นี่ใส่แบบนี้ มันไม่ได้แย่นะ มันเป็นแบบปลาทูทอดอะ แต่มันต้องกินกับอะไรที่แซ่บๆไง ถ้าบ้านเรา เราจะลองชิมอันนี้ให้ดู อันขาวๆเนี่ย หน่อไม้ ผักขม ที่ไม่ชอบที่สุดเลยคือแครอทต้ม รู้สึกว่ากินสดมันอร่อยกว่า หัวไชเท้าต้มซีอิ๊วก็ อร่อยอยู่ อันนี้เป็นไข่ม้วนยัดไส้ มันไม่ใช่ไข่ทุกคน มันคือ ลูกชิ้น อันนี้อร่อยนะ ลูกชิ้นตัวเนี้ย กินเสร็จก็คือนอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกกำลังกายต้องอะไรเงี้ย ให้ร่างกายสดชื่น <laughs> อยู่คนเดียวมันเหงาอ่ะ อันนี้อร่อยมาก หน่อไม้ก็ไม่แย่นะ เป็นเหมือนหน่อไม้หวานอะ แล้วก็อยากกินแบบ อยากกินหมูกระทะอะไรเงี้ย หมูสามชั้นย่างอะไรอย่างนี้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะแบบ ทำตัวสดชื่นกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ขอแบบเป็นแบบ บาย